เฮ้ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ยักษ์ใหญ่เทคระดับโลกอย่าง Amazon Apple Microsoft หรือ Nvidia ที่เราเห็นราคาวิ่งวิ่งบนกระดานเนี่ย มันกำลังเข้าสู่ช่วงฟองสบู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีข้อมูลสุด Exclusive ที่จะมาเปิดโต๊ะดูตัวเลขการประเมินมูลค่าของ แปด บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเลยนะ เราจะมาดูกันชัดๆว่าตอนนี้พวกเขายังถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมา แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกตัวเลขสุดปังพวกนี้ ผมขอเตือนเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนก่อนนะ คำเตือนสำหรับนักลงทุน ข้อมูลที่เรากำลังจะดูกันต่อไปนี้เนี่ย เป็นแค่การรวบรวมข้อมูลและยกตัวอย่างให้เห็นภาพเท่านั้นนะ ไม่ควรนำไปใช้เป็นคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะในการลงทุนใดๆเด็ดขาด การลงทุนมีความเสี่ยง ผลตอบแทนในอดีต มันไม่ได้การันตีผลลัพธ์ในอนาคตเสมอไปนะ ดังนั้นฟังไว้เป็นความรู้ เอาไปวิเคราะห์ต่อยอดได้ แต่ทุกการตัดสินใจซื้อขายต้องทำด้วยความเข้าใจและรับความเสี่ยงเองนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกที่เราต้องคุยกันเลย คือกลุ่ม Hyperscaler หรือพวกผู้ให้บริการคลาวด์ตัวพ่อ มาดูที่ Amazon ก่อนเลยนะ พี่ใหญ่ Amazon เนี่ยยังคงเป็นหนึ่งใน Mega Cap ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดเลยนะ และเป็นผู้นำด้าน Hyperscaler ระดับโลก ด้วยรายได้รวม สิบสอง เดือน T T M Revenue สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ของรายได้จาก เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Amazon Web Service เนี่ย มันสามารถสร้างกำไรจากการดำเนินงานหรือ Operating Income ได้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ดอลลาร์เลยนะ ลองคูณดูสิ นั่นหมายความว่า เอ ดับเบิลยู เอส ตัวเดียวเนี่ยทำกำไรก่อนหัก CapEx ได้มากกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์เลยนะ โหดปะล่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับ Amazon เท่านั้นนะ เพื่อนๆ Hyperscaler อย่าง Google Cloud Platform หรือ จี ซี พี และ Microsoft Azure เนี่ย พวกเขายังคงเติบโตสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบปีต่อปีเลยนะ โอ้โห เติบโตกันแรงจริง ๆ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว Tech Sparks Bubble Fears A Look at eight U S Giants Valuation เราจะมาดูการประเมินมูลค่าในอนาคตกัน ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Forward P E ซึ่งมันจะใช้กำไรต่อหุ้นที่คาดการไว้ หรือ Projected E P S มาประเมินมูลค่าในอนาคตของบริษัทนะ โดยทั่วไปเนี่ย ถ้า Forward P E มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมา นั่นถือว่าเป็นสัญญาณที่มักจะถูกมองในแง่บวกนะ มาดูตารางกันเลยดีกว่า นี่คือข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรียงตาม Market Cap เลย NVIDIA Forward P E อยู่ที่ สี่สิบจุดสี่แปด ในขณะที่ค่าเฉลี่ย ห้า ปีของเขาคือ หกสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ แปลว่าราคาปัจจุบันดูถูกกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีอยู่เยอะเลยนะเนี่ย Apple Forward P E คือ สามสิบห้าจุดห้าสาม ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ Apple ดูเหมือนจะสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีหน่อยนะ Microsoft Forward P E คือ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ สามสิบ สามจุดแปดสี่ อันนี้ดูเหมือนจะอยู่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย ห้า ปีเป๊ะเลย Alphabet C หรือ GOOGL Forward P E คือ ยี่สิบสี่จุดห้าสอง ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ ยี่สิบหกจุดศูนย์แปด GOOGL จะดูถูกกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีอยู่นิดหน่อยนะ Amazon Forward P E คือ เจ็ดสิบจุดสามสี่ ตารางไม่บอกค่าเฉลี่ย ห้า ปีมา แต่บอกว่า Forward P E คือ เจ็ดสิบจุดสามสี่ Amazon เนี่ยเป็นบริษัทที่ P E ค่อนข้างสูงเป็นปกติอยู่แล้วนะ Meta Forward P E คือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด Meta ก็ดูต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีนะ Broadcom Forward P E คือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ สี่สิบสองจุดแปดสี่ Broadcom นี่สูงกว่าค่าเฉลี่ยพอสมควรเลยนะ และสุดท้าย Tesla Forward P E คือ สองร้อยห้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง ค่าเฉลี่ย ห้า ปีคือ สองร้อยสามสิบห้าจุดห้าสี่ โอ้ Tesla ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีไปอีก ตัวเลข P E เขาแรงจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือจาก แปด บริษัทเทคยักษ์ใหญ่นี้ NVIDIA GOOGL และ Meta เนี่ยดูเหมือนว่า Forward P E จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีนะ น่าสนใจมากๆ ส่วน Apple Broadcom และ Tesla เนี่ย Forward P E ดูสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเอง และ Microsoft ดูใกล้เคียงสุดไปเลย ตัวเลขพวกนี้มันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่จะบอกเราได้ว่า นักลงทุนกำลังประเมินการเติบโตของบริษัทเหล่านี้ในอนาคตไว้ยังไงเมื่อเทียบกับอดีต แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าตอนนี้ Tech Sector มันเป็น bubble อย่างที่หลายคนกังวลอยู่จริงไหมครับ เอาไว้คุยกันใหม่นะ วันนี้ไปก่อนแล้ว